ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ผมช่างพรนาถอนนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวส่งงานของลูกค้านะครับ สั่งมีดพร้ามานะครับ สั่ง ทำพิเศษนะครับ ใบมีดก็ทำจากเหล็กเหนียบรถ10 ล้อนะครับ เป็นตระกูลคาร์บอนกลางนะครับ normal line ตามสูตรนะครับ อบชุบด้วยบ่อเกลือนะครับ เวลาลับคมจะไม่มีคมชุบนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ สเปคของมีดนะครับใบยาวอยู่ที่9 นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับ สันหนาอยู่ที่5 มิลนะครับ ด้ามยาว 6.5 นิ้วนะครับด้ามทำจากไม้พะยูงนะครับ ปอกทองเหลืองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ คมก็ตรงนะครับ ตอกลายให้นะครับ อบชุบด้วยบ่อเกลือนะครับ ตามนี้นะครับ มีดตัวนี้จะ ไม่เหมือน มีดการเกษตรที่ผมทำนะครับ ตัวนี้จะ ความละเอียดจะ เพิ่มนะครับ ความละเอียดจะเพิ่มนะครับแล้วก็เป็นด้ามไม้พะยูงนะครับปอกทองเหลืองนะครับ ก็ตามนี้นะครับ คมก็ตรงนะครับ อบชุบด้วยบ่อเกลือนะครับ ตอกลายให้เรียบร้อยนะครับด้ามนะครับ ทำจากไม้พะยูงนะครับ ยังไม่ลงน้ำมันนะครับเพราะว่า ผมเคยรีวิวแล้วนะครับใส่น้ำมันมันจะลื่นนะครับ แต่รับรองนะครับเวลาโดนน้ำมันนะครับ หรือว่าเอาแลกเกอร์พ่นนะครับลายจะขึ้นดำนะครับ ตอนนี้นะครับเพราะ ไม้พะยูงนะครับ เรามาดูความคมกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ รีวิวนอกสถานที่นะครับเพราะว่าไฟเสียนะครับไฟดับนะครับเขามาตัด ต้นไม้นะครับพวก ไฟฟ้านะครับ ต้นไม้ที่ เกาะสายไฟนะครับเลยบ้านผมเลยหยุดนะครับโดนตัดสายนะครับสายที่พวกผม จะโดนตัดนะครับเลยมา ขึ้นคมอยู่บ้าน พ่อเฒ่านะครับ เครือญาติของ พ่อตานะครับ ลมก็แรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ นัดลูกค้าไว้วันนี้นะครับ พอดีไฟมาดับนะครับ เลยวิ่งมาขึ้นคมอยู่อีกบ้านหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เปิดคมให้ 100% เลยนะครับ ด้ามรับรองเลยนะครับ ว่าเวลาโดนน้ำมันจะเงาดำนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 5 ขีดนะครับ 5 ขีดหน่อยๆนะครับ ตัดตามไม้พงไม้ไผ่สบายมากเลยนะครับ รับประกันคุณภาพให้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็แอดไลน์มาที่ 0844746818 นะครับ หรือไม่ก็โทรมาที่ 0844746818 นะครับ ช่างพรนาถ่อนนะครับ สอบถามนะครับ ส่วนใครที่สั่งนะครับ สั่งมีดสั่งอะไรมานะครับ ก็โทรมาคุยมาถามได้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ เฟซปลอมเฟซอะไรมันเยอะนะครับ โทรมาฟังเสียงนะครับ หรือไม่ก็บัญชีจะของช่างพรนะครับ โดยตรงเลยนะครับ พรชัย เข็มปัญญานะครับ ถ้าบัญชีอื่นไม่ต้องโอนนะครับ กลัวลูกค้าโดนหลอกนะครับ โอนมาเสียเงินเปล่าแล้วไม่ได้ตังค์นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็โทรมาเห็นหน้าเห็นตาก่อนนะครับ ค่อยสั่งนะครับของนะครับ แอดไลน์มานะครับ หรือไม่ก็โทรมาคุยกันก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ตามนี้นะครับ แอดไลน์มานะครับ หรือไม่ก็โทรมานะครับ ผมช่างพรนาถ่อนก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ